เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ใกล้จะถึง ปีใหม่แล้วเรามา หาความเป็นสิริมงคล ให้แก่ชีวิตของเราด้วยการไหว้พระสวดมนต์ร่วมกัน วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ได้จัดกิจกรรมสำคัญ นั่นก็คือสวดมนต์ข้ามปี อยากจะเชิญชวน ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย โควิดห่างหาย ไปไกลมากแล้วล่ะ หลังจากที่เราห่างหายจากกันไปเพราะโควิด หลายปีบัดนี้โควิดก็ ห่างหายจากพวกเราไปแล้ว เราก็ควรจะได้กลับมา สวดมนต์ข้ามปีกันอีก ไม่ต้องไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ข้ามปีเหมือนแต่ก่อน ไม่ต้องไปเที่ยว สวนเสเฮฮา ข้ามปีเหมือนแต่ก่อน อย่างน้อยที่สุดเราก็เที่ยวมา ตลอดทั้งปีแล้ว ก็อยากจะให้ วินาทีสำคัญของชีวิต มาตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์ไหว้พระรับน้ำพระพุทธมนต์พรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ผิวหนังเลือดเนื้อ ของพวกเรา ในจิตวิญญาณของพวกเรากันเอง วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก ได้จัดกิจกรรมสำคัญนี้ขึ้น ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม เริ่มตั้งแต่ 5 ทุ่มเป็นต้นไป อาตมาภาพอยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมบุญกัน แล้วก็ ขอเชิญ ทุกท่าน แต่งตัว ให้สะอาด ตั้งความปรารถนาดีว่าขอให้เรา ได้มีความ เป็นสิริมงคลความร่มเย็นเป็นสุขให้ครอบครัวของเราปลอดภัย อย่าได้มีอุบัติเหตุเพศภัยใดๆเดินทางไกลไปที่ใด ก็อย่าให้มีอุบัติเหตุเพศภัย เหมือนแต่ก่อน เทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ เป็นเทศกาลที่เราแก้ปัญหาไม่ตกเพราะอุบัติเหตุเพศภัยเยอะเหลือเกิน จาก การจราจรจากการเดินทางไปมาหาสู่กัน เมื่อเกิดขึ้นแล้วด้วยความประมาท ของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราไม่ประมาทเขาประมาท ก็พลาดได้เราประมาทเขาไม่ประมาทก็ทำให้เขา เสียหายได้เพราะฉะนั้น ก็อาศัยบทสวดมนต์นี้ มาทำจิตทำใจของเราให้ร่มเย็นเบิกบานขอเจริญพร